เป็นหนึ่งเรื่องเป็น topic หนึ่งที่เถียงกันนะครับ เขามีคนหนึ่งเนี่ยได้พูดขึ้นมาว่า shaigilgeous-alexander จะเป็น MVP ก่อน Luka Doncic ก่อน Jayson Tatum ครั้งแรกที่ผมอ่านเนี่ยผมก็ตกใจว่าเฮ้ยมันจะเป็นไปได้ยังไงมันบ้าหรือเปล่า Jayson Tatum พา bostonceltics ไปยันรอบชิงชนะเลิศแล้ว แล้วก็พิสูจน์ตัวเองมา 4-5 ปี Luka Doncic พาตัวเองไปชิงแชมป์สายเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รับบท the แบกของทีม ซึ่งทั้ง Tatum ทั้ง Doncic เป็นคนที่พิสูจน์ตัวเองไปหมดแล้ว แต่ว่าไอ้หนู shaigilgeous-alexander มันเพิ่งดังเมื่อหน้าฝน มันจะเป็นไปได้ยังไงที่จะได้ MVP ก่อน 2 คนนี้ ก่อนที่จะไล่เลียงไปเรื่อยๆ แล้วเหตุผลมันก็ชัดขึ้น ชัดขึ้น ชัดขึ้น ถ้าอยากรู้ว่าเหตุผลกลใดกันที่ shaigilgeous-alexander จะได้ MVP ก่อน Luka Doncic กับ Jayson Tatum ไปชมกันนะครับ แล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะครับ ตอนนี้ช่องเราเนี่ยมีผู้ติดตามอยู่ 60,000 แต่ยังมีคนไม่กดติดตามมากถึง 50 กว่าเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าเกินครึ่งยังไม่กดติดตาม ถ้าช่วยกันกดอีกสักนิด โล่เนี่ยมันคงมาแขวนที่บ้านผม ฝากด้วยนะครับ
ใต้แป้น STORY
จุดแรกนะครับ อยากพาไปดูประวัติของ shaigilgeous-alexander ในปีนี้กันก่อน shaigilgeous-alexander ในปีนี้เจ้าตัวอายุ 25 ปี ลงเล่นไป 42 เกม ผลงานอยู่ที่ 31.1 คะแนนโดยเฉลี่ย 5.6 rebound 6.4 assist field goal โดยรวมยิงสูงมากๆ สูงถึง 54.5% 3 คะแนนยิงอยู่ 31% ซึ่งจุดหนึ่งที่อยากให้ดูเนี่ย เขาเป็นคนที่โดดเด่นเรื่องประสิทธิภาพในการจบสกอร์ Effective เขาสูงถึง 57% และก็ใครจะเชื่อก่อนฤดูกาลเนี่ย เขาก็คิดว่าอย่างมากเนี่ย ติด top 6 ติดอยู่ในพื้นที่ Play-off ณวันนี้บทบาทผู้นำของ shaigilgeous-alexander พา oklahomacitythunder เป็นอันดับที่ 1 ของฝั่งตะวันตก ด้วยผลงานชนะ 30 นัด แพ้ไปที่ 13 นัด ซึ่งถ้าคนแรกที่จะวัดเนี่ย นั่นคือ Luka Doncic Luka Doncic ผลงานส่วนตัวอาจจะดีกว่า มี 33.6 คะแนน มี 8.5 rebound 9.3 assist ดีกว่าเชทุกมิติ และก็ถ้ามองโดยรวมเนี่ย field goal เนี่ยอาจจะน้อยกว่า ประสิทธิภาพในการจบสกอร์ field goal เนี่ยอยู่ที่ 48% เป็นรอง shaigilgeous-alexander และก็ 3 แต้มเนี่ยแม่นกว่า 37% แต่ประสิทธิภาพเนี่ย 56% เป็นรองเชอยู่ 1% นะครับ ซึ่งจุดที่ Luka Doncic เนี่ยโอเค ผลงานส่วนตัวความสามารถเฉพาะตัว มันไม่ต้องพิสูจน์อะไรกันแล้ว แต่บทบาทเดอะแบกของทีม เป็นผู้เล่นที่ทำให้ผู้เล่นรอบข้างเล่นได้ดีขึ้นเนี่ย shaigilgeous-alexander อาจจะพิสูจน์ด้วยผลงานของทีม ตอนนี้ OKC เป็นที่ 1 ส่วน dallasmavericks อยู่ในอันดับที่ 8 อยู่ในพื้นที่แบบใกล้จะ play-in เต็มที่เต็มที่อยู่แล้ว เขามีผลงานชนะ 24 แพ้ 19 ต้องบอกว่าถ้าวัด MVP เนี่ยมันจะดูผลงานของทีมด้วย ซึ่งการมี shaigilgeous-alexander เนี่ยมันยกระดับทีมให้ดีขึ้นได้ แต่ว่า Luka Doncic ผลงานส่วนตัวทำได้ดี แต่ถ้าสถิติของทีมเนี่ยเป็นรอง และก็อย่าลืมนะว่า Luka Doncic เนี่ยมีไครีเออร์วิงเป็นเพื่อนร่วมทีม นี่คือผู้เล่นระดับท็อปของประเทศที่ใครทุกคนเนี่ยต่างยอมรับ แต่ว่าเจ้าหนู shaigilgeous-alexander เนี่ยมีแต่ดาวรุ่งไฟพเนียง ซึ่งรายชื่อเนี่ยก็เทียบกันไม่ได้ เขามองว่ามีโอกาสสูงมากที่เชเนี่ยจะได้ MVP ก่อน Luka Doncic แล้วถ้าหันไปเทียบกับ Jayson Tatum มีผลงานอยู่ที่ 27 คะแนนโดยเฉลี่ย 8.4 rebound 4.4 assist field goal โดยรวม 46.9% 3 คะแนนยิงอยู่ 36% ประสิทธิภาพในการจบสกอร์อยู่ที่ 54.6% แต่ว่าผลงานส่วนตัวเนี่ยเป็นรอง shaigilgeous-alexander หมดทุกอย่างเลย แต่ผลงานของทีมเนี่ยพวกเขาชนะ 34 แพ้ 10 เป็นอันดับที่ 1 ของ NBA ในทุกวันนี้ ถ้าเอา shaigilgeous-alexander มาเทียบกับ Jayson Tatum เนี่ยต้องบอกว่าเจ้าหนูเชกิลเจียสเนี่ยเป็นรอง Jayson Tatum อยู่หลายมิติ ผลงานของทีมสู้ไม่ได้ เป็นอันดับที่รองกว่า bostonceltics ตอนนี้คือเบอร์ต้นของลีก แต่ว่าจุดหนึ่งเนี่ยเขาโฟกัสว่า Jayson Tatum ไม่ได้ทำให้เพื่อนร่วมทีมเล่นได้ดีขึ้น แต่ว่าภาพรวมของทีมเขาเนี่ยมันดีอยู่แล้ว Jayson Tatum ในรายชื่อเนี่ยพวกเขามีแต่ตัวเทพที่เล่นด้วย ไม่ว่าจะเป็นเจเรนบาวที่มี 23 คะแนนโดยเฉลี่ย แล้วก็ปอซิงกิสมี 19.5 คะแนนโดยเฉลี่ย เดริกไวท์เล่นดีจนคนเชียร์ให้เป็นออลสตาร์มี 16 คะแนนโดยเฉลี่ย และก็มี 4.8 แอสซิสต์ จูฮอลิเดย์เล่นตามมาตรฐานผู้เล่นระดับท็อปของประเทศ มี 13.2 คะแนนโดยเฉลี่ย 4.6 แอสซิสต์ต้องบอกว่าเมื่อดูรายชื่อเนี่ยเหล่าผู้เล่นในรายชื่อเนี่ยมันแบ่งบทบาท Jayson Tatum ไป ผู้เล่นเหล่านี้ทำให้ bostonceltics เป็นทีมที่ประสบความสำเร็จได้ ถ้ามองแบบปิดตาข้างนึงอะ มองว่า Jayson Tatum เป็นเดอะแบกของบอสตันไหมก็แบกระดับหนึ่งแต่ถ้าขาด Jayson Tatum ทีมยังชนะไหม เชื่อเหลือเกินว่าใครหลายคนก็บอกว่าก็ยังน่าจะพอชนะได้นะ มีบาวมีฮอลิเดย์มีไว้ก็ยังพอสู้ได้ ต้องบอกว่าบทบาทตรงนี้บทบาทผู้แบกของทีมเนี่ย เจ้าหนู shaigilgeous-alexander อาจจะทำได้โดดเด่นกว่า แล้วก็มีเปอร์เซ็นต์สูงมากที่จะเป็น MVP ก่อน Jayson Tatum ถ้ายังยืนอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดคำถามว่า shaigilgeous-alexander เนี่ย มีโอกาสลุ้น MVP ตั้งแต่ฤดูกาลนี้เลยหรือเปล่า ต้องบอกว่ามีนะครับ แล้วก็มีโอกาสสูงมากๆ อย่างแรกเลยเนี่ย ตัวเต็งที่จะได้รับรางวัล MVP ในปีนี้เนี่ย นั่นคือโจเอล เอมบีด เอมบีดเนี่ยมีผลงานอยู่ที่ 36.1 คะแนนโดยเฉลี่ย 11.6 rebound 5.9 assist เป็นผู้นำด้านการทำสกอร์ และก็ตั้งแต่สัปดาห์แรกๆเนี่ยเขายืนอยู่ในเต็งหนึ่งรางวัล MVP มาโดยตลอด แต่มันมีจุดเล็กๆอยู่ 1 จุด เอมบีดในปีนี้เนี่ยเล่นไป 32 เกม เขาพลาดการลงเล่นไป 10 เกมแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเจ้าตัวเนี่ยในครึ่งฤดูกาลหลังเนี่ยเล่นไม่ถึง 65 เกม อาจจะสมมุติอาจจะมีอาการบาดเจ็บพลาดการลงเล่นไปอีกเนี่ยเรียกว่าโอกาสจะได้รับรางวัล MVP เนี่ยเสี่ยงมากๆแล้วนะครับ ถ้า Embiid เล่นไม่ถึง 65 เกม โอกาส MVP ก็จะถูกตัดไปด้วยกฎใหม่ และก็ตัวเต็ง MVP ในอันดับที่2เนี่ยที่ยึดมาอย่างยาวนานเนี่ยนั่นคือนิโคลาโยคิช ถ้าวัดกันตรงๆเนี่ยนิโคลาโยคิชสถิติส่วนตัวอาจจะทำได้ดีกว่า สถิติเป็น triple double แต่อย่าลืมนะครับว่าบัญชีรายชื่อเนี่ยของเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยก็แข็งเหมือนกัน และก็ยึดผู้เล่นแชมป์กลับมา และก็อีกหนึ่งจุดเนี่ยณตอนนี้ถ้าจะวัดกันแล้วเชมีลุ้นกับโยคิชเนี่ย shaigilgeous-alexander ทำให้ OKC มีผลงานในฝั่งตะวันตกที่ดีกว่าเดนเวอร์นักเก็ตตรงนี้ก็มีน้ำหนักพอที่จะให้รางวัลเจ้าหนู shaigilgeous-alexander และก็ต้องบอกว่าในฤดูกาลนี้ยังไม่ปิดประตูนะ ยังมีลุ้นอยู่ แล้วท่านในอนาคตเนี่ยบอกเลยว่ามีโอกาสสูงมากๆที่จะเป็นผู้เล่นระดับ MVP ตอนนี้ OKC เนี่ยมีเหล่าผู้เล่นดาวรุ่งที่รอวันเติบโต ไม่ว่าจะเป็นเชดโฮมเกน ลูเกนดอส เจเรนวิลเลียม จอร์จกิดี้ พวกนี้รอเติบโต แล้วอนาคตเนี่ยเขาฟันธงเลยว่าอย่างต่ำๆเนี่ยถ้าชุดนี้รักษากันได้แล้วยังเก่งอย่างต่อเนื่องเนี่ยชิงแชมป์สายไม่ใช่เรื่องยาก และก็ถ้าถึงวันนั้นทุกคนยกระดับให้เชเล่นง่ายขึ้น แล้ว shaigilgeous-alexander ยกระดับอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นแหละ เพราะทุกวันนี้เขาก็เป็น top five ผู้เล่นที่ดีที่สุดใน NBA มาโดยตลอด ถ้ายกระดับกันอีกขั้นหนึ่งขั้น เชื่อเหลือเกินว่าอนาคต shaigilgeous-alexander จะได้รับรางวัล MVP อย่างแน่นอน และก็จะเป็น MVP ก่อน Doncic และ Tatum อย่างแน่นอน คุณคิดว่า ประเด็นนี้ น่าสนใจไหม เป็นไปได้หรือเปล่า คุณเชื่อแบบนั้นหรือเปล่าว่า shaigilgeous-alexander จะเป็นผู้เล่นที่ได้รับรางวัล MVP ก่อน Doncic และ Tatum คอมเมนต์บอกกันนะครับ สุดท้ายฝากเลยจริงๆ เชื่อว่าคนที่ตามเราเนี่ยน่ารักมากๆ แล้วก็เหนียวแน่นมากๆ แต่ว่าตอนนี้มันกดไลค์ไปกด Subscribe เนี่ยไป 60,000 เนอะแต่ยังมีคนไม่ได้กดตามเนี่ยมากเกินกว่าครึ่งเลย ถ้าช่วยกันกดกันอีกสักนิดเดียวเนี่ย ผมหวังว่าลึกๆเนี่ยกลางปีเนี่ยอยากจะได้โล่กับเขาเป็นของขวัญวันเกิด ใครยังไม่กดก็กดให้หน่อย แต่ใครที่กดดูน่ารักกันอยู่แล้วก็ติดตามกันต่อไปนะ ขอบคุณมากๆ วันนี้ลาแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า